ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันกับเอวาใน avalyn Channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของสีผมของเอวานะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย direct message หรือว่าส่ง message มาถามเอวาเยอะมากนะคะ ว่าแบบพี่เอวาใช้สีผมยี่ห้ออะไรนะคะ หรือว่าพี่เอวาทำผมร้านไหนทำไมสีผมออกมาแบบสวยจังนะ ก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กัน แล้วก็จะมาแชร์ทิปส์นะคะ ว่าเอวามีวิธีการดูแลเส้นผมยังไงหลังจากการทำสีผมนะ เราย้อนกลับไปหน่อยเนาะ ไอคลิปแต่งหน้าบ่มแดดเนี่ย เห็นไหมคะทุกคนว่าผมของเอวาเนี่ยมันจะเป็นสีแบบม่วงๆชมพูพาสเทลฟ้าๆเทาๆมากเลยนะคะ มันมีที่มาความเป็นไปก็คือเอวาไม่ได้ตั้งใจจะย้อมผมสีนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเอวาตั้งใจจะย้อมเป็นสีนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็น step ในการที่จะมาสู่สีนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงอื่นเลยแล้วต้องมาบอกก่อนนะคะว่าเอวาใช้สีผมของยี่ห้อ Mercy นะคะ ก็ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Mercy Thailand หรือว่าใน ไอ จี นะคะ Mercy มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนะ เอวาเข้าไปดูแล้วก็เออมีความแบบเฮ้ยสีสวยดีมันน่าสนใจนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ลงปุ๊บแล้วจะได้ผมแบบสีตามแบบ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ มันต้องแลกมาด้วยการฟอกก่อน ซึ่งผมของเอวาเนี่ยก็ใช้ผงฟอกของยี่ห้อ Mercy นะคะ ซึ่งเป็นกระปุกแบบนี้นะ นี่ไอ้เจ้าตัวผงฟอกเนี่ยเอวาใช้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ก็คือเอวาต้องฟอกสองรอบนะคะ ก่อนอื่นอ่ะเราต้องให้แม่ค้าเช็คก่อนว่าเราควรจะฟอกแบบผมกี่รอบอะไรเงี้ย ของเอวาจะอยู่ที่ สองรอบ ซึ่งมันจะมีชาร์ตความสว่างของสีผมใช่ไหม หนึ่งถึงสิบอ่ะ จริงๆอ่ะเอวาต้องไปถึงระดับสิบเลย แต่เอวาฟอกสองรอบแล้วมันได้แค่ระดับแปดนะคะ ซึ่งระดับแปดอ่ะเส้นผมมันก็ยังจะมีเม็ดสีเหลืองกับสีส้มอยู่นะคะ ซึ่งแบบนี้เวลาเราลงสีอ่ะมันจะออกมาไม่สวยนะ เราต้องฆ่าเม็ดสีสีเหลืองกับส้มก่อน โดยวิธีการฆ่านั้นนะคะ นี่เลยเอวาก็จะใช้ของ Mercy เหมือนกัน เป็น Magic White Toner Violet Toner ตัวนี้นะคะ เราจะมีวิธีใช้ก็คือเอวาจะเอามาผสมกับแชมพูนะคะแชมพูที่เราต้องใช้เนี่ยต้องเป็นแชมพูเด็ก ถ้าเป็นแชมพูขจัดรังแคหรือว่าแชมพูอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำมันจะทำให้สีผมมันหลุดไวนะคะ เออควรใช้อะไรที่อ่อนโยนนะคะ บอกมาอย่างนี้เอวาก็ซื้อเป็นเจ้าตัว Johnson Active Kit ตัวนี้นะคะ มาผสมกับโทนเนอร์ตัวนี้ แล้วก็เอาเทลงไปในขวดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับเจ้าตัวครีมนวดนะคะของ Roland Intense Care ตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหม คือตอนแรกอะมันจะเป็นสีขาวๆนะ ไอ้เจ้าตัวเคราตินตัวนี้นะคะ ก็คือผสมไปให้หมดนั่นแหละ เออ หลังจากนั้นเอวาก็ทำการสระผม โดยใช้แชมพูกับครีมนวดที่มีสีม่วงแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ ผมของเอวาเนี่ยมันก็จะมีแบบความเหลืองกับส้มน้อยลงอ่าพอมันเหลืองกับส้มน้อยลงเนี่ยทีเนี้ยเราโอเคละ เราก็ลงสีได้เลยนะคะ ซึ่งสีที่เอวาใช้เนี่ยก็ของ Mercy นะคะ ก็เป็นสี สี่สิบสาม ลิตรนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อเขียนไว้ให้ที่ description ข้างล่างละกันเนาะ ก็พอลงปุ๊บผมของเอวาก็ออกมาเป็นแบบสีที่เอวาต้องการเลย เป็นสีแบบ บลอนด์เทานะคะ แบบหม่นๆหน่อยคือดูดีมาก คือแบบเป็นสีที่สาวๆหลายๆคนแบบต้องการเลยอะแบบเคยไปย้อมผมของเอ่อยี่ห้อบรายอะแล้วคือเราไม่ได้ฟอกผมก่อน แล้วก็มโนว่าเฮ้ยเดี๋ยวย้อมออกมา มันต้องได้ได้เลย ได้มากสุดอะมันก็ได้แค่ เอ่อน้ำตาลสว่าง แล้วก็แบบประกายเทาสองสามวันสระผมรอบเดียวหาย แต่คืออันเนี้ย มันมีทริคก็คือว่าหลังจากที่เราย้อมอันนี้เสร็จอะเราก็ยังจะคงใช้เจ้าตัว เอ่อแชมพูที่เราผสมไว้กับเอ่อเจ้าตัวเคราตินตัวนี้ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ยี่ห้อโรแลนนะคะ ก็คือใช้ทรีทเมนต์ของยี่ห้ออะไรก็ได้ ขอแค่เอามาผสมกับเจ้าตัวเอ่อตัวนี้นะคะ เนี่ย White Toner เนี่ย Magic White Toner ตัวนี้นะคะ คือถ้าใช้ทุกวันอะผมเราก็ยังคงความหม่นความเทาไว้ได้ตลอดตลอดอย่างอันเนี้ยก็สระมาประมาณห้ารอบแล้วก็ยังเทาอยู่ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Mercy แล้วก็ เป็นแบรนด์ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านอะแต่ว่าถ้าให้เอวาแนะนำนะ เอวาฟอกผมเองนะสองรอบอะแต่พอจะลงสีปุ๊บเอวาเริ่มแบบขี้เกียจก็ไปให้ร้านแบบเขาลงสีให้นะคะ ก็ถือกระปุกไปร้านเขาก็จะคิดค่าลงแบบสามร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ การดูแลเส้นผมเนี่ยสำคัญมากๆเนาะคือเราใช้เคราตินทุกครั้งหลังจากการสระผมมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังจะมีตัวช่วยอีกก็คือว่าวันไหนที่เอวาต้องหนีบผม หรือว่าแบบ วันไหนที่ต้องโดนความร้อนเยอะๆเอวาก็จะใช้เจ้าตัวพินาราตัวนี้นะคะชโลมไปตอนที่ผมหมาดๆตัวนี้ทำให้ผมแบบหวีง่ายมากนะคะ แล้วก็ เอ่อใช้เจ้าตัวเคราตินสลับกันไปสลับกันมา แล้วแต่แนะนำว่าคนที่ไม่ชอบแบบเวลาเราใช้ hair care ต่างๆ มันก็จะแบบมีความมันถ้าเราทาเยอะเกินไปใช่ไหม ถ้าไม่ชอบความมันเอวาแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Lolane Keratin Leave In Oil Spray นะคะ ตัวนี้ดีมากไม่ทิ้งความมันไว้ที่เส้นผมเลย แล้วก็เออมีส่วนผสมของเคราติน camellia oil นะคะ ตัวนี้คือดีมากๆ ลองไปซื้อใช้ดูนะ ผมเนี่ยเอวาตัดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ ประมาณคืบหนึ่ง ประมาณแบบประมาณนี้เลย เพราะว่ามันเสียมันช็อตตรงปลายอะทุกคน แต่พอตัดออกมามันก็ยังอยู่ในแบบในความที่เออรับได้อยู่นะคะ นี่ก็คือปลายผม ก็พยายามก็คือทริคก็คืออย่าพยายามอย่าให้โดนความร้อนเยอะพักผมบ้างนะคะ คือเวลาเป่าผมเอวาก็จะพยายามแบบเว้นตรงปลายนี้ให้มันแค่หมาดๆอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเอวาจะให้ดูว่าตอนที่ฟอกเนี่ยผมมันก็เสียแหละไม่ใช่ไม่เสียเลยแต่ว่าผงฟอกเมอร์ซี่เนี่ยยอมรับเลยว่ามันเสียแต่ว่าเสียในระดับที่เราแบบรับได้เออเข้าใจปะว่าเคยไปทำผมแบบ แพงมากเลยนะเคยทำสีผม เจ็ดพัน แล้วเขาใช้ผงฟอกของร้านเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมมันแบบเสียเสียมากกว่าเราใช้ของเมอร์ซี่อ่ะเออก็ถือว่าที่เขาเคลมมาว่าผงฟอกเมอร์ซี่ผมไม่ค่อยเสียก็โอเคให้ผ่านนะคะ แต่มันก็มีแบบหลังจากฟอกที่เอวาสระผมมาเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูมันก็มีแบบหลุดออกมาเป็นกระจุกอยู่อะคือมันแบบเป็นวุ้นนะทุกคนตรงปลายนะเอวาก็ตัดทิ้งไปมันก็ยังเหลือผมที่แบบที่ยังดีอยู่เนี่ยตอนนี้มันก็ไม่ได้สั้นมากตัดออกไปประมาณนี้นะคะถือว่าเออโอเคนะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะต้องบอกก่อนว่าเมอร์ซี่ไม่ได้สปอนเอวานะเอวาจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะคะในเพจของ Mercy Thailand นะคะทักทักไลน์ไปก็ได้เพราะว่าแม่ค้าเขาก็แบบบริการดีอยู่นะก็ต้องส่งสภาพเส้นผมหรือว่าสีผมปัจจุบันให้เขาดูแล้วเขาก็จะให้คำแนะนำเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย